โอเคครับ ก็ โอเคครับผมก็สวัสดีสวีดัตทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ช่องนุงไงเทคไทยนะครับ แบะ อะไรเข้าปากวะ โอเคครับวันนี้เราก็จะมากินหมูกระทะในน้ำเลยนะครับทุกคน <coughs> วันนี้เราก็จะมากินหมูกระทะในน้ำกันนะครับทุกคนและ และอะไรอีกวะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่มันจะมีโฟมนะทุกคน ดูสิ ขยะนะทุกคนแล้วก็ มาถ่ายแล้วเราก็ต้องช่วยเก็บโอ้โหมีอีกแล้วดูดิ โอ้ทำไมมันขยะเยอะจังเลยอะครับทุกคนดูดิ ดูแล้วเราเก็บไป ช่วยธรรมชาติแล้วกัน โอเคครับทุกคนประเด็นหลักคืออาหารอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนนี่ ผมได้เตรียมมาแล้วแต่ ไม่รู้ว่ามันจะจุดเตายังไงกันนะคุณ ทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจุดเตากันเลยดีกว่ามา let's go โอเคครับทุกคนวันนี้เอ้ย <laughs> แล้วเราก็จะมาจุดเตากันนะทุกคนอ่า ก็นี่คือเตา ดี ไอ วาย แบบ ที่เดิมเลยนะทุกคนที่เราเคยเอาไปกินเนื้อย่างงบร้อยบาทนะทุกคน แล้วเราจะจุดยังไงนะครับทุกคนนี่คือฟางเอ้ยหญ้านะครับทุกคนเราจะทำให้ถ่านมันร้อนก่อนนะครับทุกคนให้ถ่านร้อนปุ๊บแล้วเราก็จะเอาถ่านใส่ในนี้ เอาถ่านใส่ในนี้เสร็จแล้วก็จะเป่าให้มันแบบมีความร้อนขึ้นนะครับทุกคนแล้วเราก็จะย้ายลงไปกินในน้ำกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการ จุดไฟก่อนดีกว่ามา เราได้ทำการไปหาอ่า เชื้อเพลิงมาแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวทำการจุดต่อเลยมา ขณะที่อ่าตากล้องผมกำลังจุดอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปหาเชื้อเพลิงให้ตากล้องนะครับทุกคน เชื้อเพลิงนี่ผมเอามาจากไหนอ่ะเมื่อกี้ก็ อย่างเช่นนี่ทุกคนเห็นหญ้าไหม เห็นหญ้านี้ไหมมันแห้งแล้วทุกคนดูดิเราสามารถดึงออกได้เลยเนี่ย ดูดิ เนี่ยมันดึงออกได้เลยอยู่แบบบ้านนอกบ้านนอก นี่ครับอืมนี่เราได้แบบนี้ละ แล้วก็หาต่อเนี่ยหาที่มันแห้งๆอะครับทุกคน อืมดึงมาเลย นี่นะ หาไปเรื่อยๆครับในขณะที่เราหาฟืนอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรนี่ถ้าใครอยากให้ผมทำนะ ผมขอเถอะขอให้ไลค์ขอให้คลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์แล้วผมจะมาทำแน่นอน ทุกคนอาจจะไม่เชื่อหรอกนะว่า มันคืออะไร มาดูกัน ถ้าถึงนะผมมาทำแน่นอน อ่านดิ ห้ามจับปลาเอ้ยห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด ฝ่าฝืนปรับ ห้าพัน บาทนะครับอืม ขอยี่สิบไลค์ก็พอแล้วเดี๋ยวมาทำแน่นอนครับมา เดี๋ยวทำการเอาอันนี้ไป จุดต่อดีกว่าครับไป เดี๋ยวไฟอันนั้นติดเดี๋ยวผมจะ อ่าถ่ายต่อนะครับทุกคนโอเค อ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ไปหาไม้มานะทุกคนโอ้โห ยากลำบากจริงๆเดี๋ยว จุดต่อ โอ้ร้อนร้อนอ๋อฮอนฮอน ฮอนแหละฮอนแหละ หน้าร้อนแบบนี้เราต้องเล่นน้ำเอาทุกคน Ready go เราจะมาตีลังกาม้วนหน้ากันทุกคนวันนี้เราได้ผมได้มีการฝึกมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะลองลองดูนะมา เดี๋ยว ผมจะลองเอาเดี๋ยว ผมจะลองม้วนหน้าดูแล้วทุกคนมาสาม ตรงนี้ลึกป่ะโอเคสามสองหนึ่ง ได้ป่ะดิว ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเราไปดูไฟถ่านอ๋อน้ำของ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จุดเตาน่าจะได้แล้วล่ะครับทุกคนอ่านี่ดิ เราก็ได้ตรงนี้แล้วทุกคนเห็นไฟไหม นี่แหละเดี๋ยวเราทำการให้มันร้อนอีก สักนิดนึงก่อน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยว ก็ เอาควันออกก่อน เดี๋ยวเราทำการเป่าแล้วทุกคน นี่ ไอ้ซ่า ขอตา เออเออ แสบตาเนี่ย ดูดิควันโคตรเยอะเลยเออเออแสบตา เดี๋ยวเราเป่ากันนี่นี่ยังหมัดอ่ะ ไปทางไหน โอเคทุกคนยังไงก็ได้กินอ่ะวันนี้มาอันนี้ส่วนอันนี้เราจะทำให้มันร้อนเดี๋ยวอันนี้เราจะมาเทหมูโอ้โหดิน เดี๋ยวเราจะเทหมูใส่ถ้วยอันนี้นะทุกคนมา หืมจะได้กินแล้ว มาดิอ่ะที่ผมทำแบบนี้ทุกคนมาดูมาดูมาดูใกล้ๆดูอ่าทุกคนเห็นในนี้ไหมในนี้มันจะมี เดี๋ยวนะในนี้มันจะมีดินนะครับทุกคนแล้วก็กับไอ้ถ้วยนี้เพราะว่าอะไรผมจะเอาลงน้ำนะดินน่ะมัน ช่วยให้อันเนี้ยมันไม่โดนความร้อนกับหม้อโดยตรงแล้วทุกคนมันจะทำให้หม้อมันไม่ไหม้นะครับทุกคนนั่นแหละผมก็เลยเอาดินใส่ไปในนี้ไง สามร้อยคิวนะเออมา ไอ้ดับแล้วเดี๋ยว ทำการเป่าแป๊บเดี๋ยวไปเจอกันตอนจะลงไปกินในน้ำครับโอเคบาย บายอะไรอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันไปโอเคทุกคนเราได้ทำการชิมมาแล้วตอนหนึ่งเดี๋ยวเราทำการเอาย้ายไปอยู่ในน้ำแล้วทุกคนมา มันจะย้ายได้หรือเปล่า Let's go โอเค มาครับทุกคนมามามา นี่นะเตามันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนดูดูเห็นไหมโฟกัสปะจัดไปอ่าเราก็จะเอามาลงลงประมาณนี้ก่อนนะทุกคนมา ดูว่าเนี่ย อ่านี่ฮะทุกคนเราก็จะอ่าได้การนะทุกคนเดี๋ยวผมไปเอาหมูกันเอาน้ำจิ้มกับหมูกันนะครับทุกคนอ่า โอ้ยเชี่ยอ่าอย่าผ่าน ไปครับทุกคน มามา อันนี้มันจะใกล้เกินไปใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ ลอยให้ไปไกลกว่านี้หน่อยนะ โอเค ก็ดูนะครับผมว่ามันลึกขนาดไหนนะ เย็นอยู่นะเดี๋ยวเราจะ ปิ้งหมูกันนะทุกคนอันนี้ก็น่าจะประมาณวางไว้ ลอยน้ำไปเลย อันนี้ก็จะเป็นตะเกียบนะครับทุกคนนี่เราก็ จะอ้าวเกือบผิดทาง เราก็จะจิ้มหมูออกมาจากถุงนะครับทุกคน อ่า ถ้ากูถ้าผมไปลึกมันก็ไปลึกไม่ได้นะครับทุกคนถ้าไปลึกอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห นี่นี่นี่ อ๋อมันคีบไม่ออกอะครับทุกคนดู อ๋อตกตกตก โอเค เดี๋ยวส่วนหมูเอาไว้ไหนนี่ เดี๋ยวนะหมูไว้ข้างๆก่อนเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวหมูไว้ข้างๆนี้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะปิ้งส่วนพวกนี้ให้เสร็จก่อน ผมจะกินทั้งหมดประมาณโอ้ย กินจัก สี่ตอนพอนะทุกคน แบตกล้องก็จะหมดแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวไปรอดูตอนมันสุกกันโอ้น้ำจิ้มไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคทุกคนตอนนี้ดูดิเห็นปะ นี่นะครับทุกคนตอนนี้หมูผมได้ทำการเมื่อกี้ผมได้คั้นแล้วปิ้งดูนะ หนาวมากตอนนี้ในน้ำตอนนี้น่าจะเป็นเวลาห้าโมงแล้วนะทุกคนอ่า เออนี่ครับทุกคนผมได้ปิ้งไว้ประมาณห้าตอนนะครับทุกคนผมไม่กินเยอะเพราะว่าเอามาแค่ไม่กี่ตอนเองมาตอนแรก จัดไป เอาเข้าใกล้ๆนะอ่า อือหือ อือหือ หายไปไหนเนี่ยมานี่ดิโอ้โหหมู <coughs> หมูหนีแล้วหมู <coughs> อือ อร่อยครับอร่อย อืม อ่าต่อไปเดี๋ยว อันนี้อันที่พักไว้ปิ้งไว้ อันนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งนะเดี๋ยว อ่ะอ่ะร้อนร้อน แบ่งครึ่งทำอะไรเหรอ ดูแล้วกันครับ อาจจะเป็นคนแรกในประเทศไทยเลยนะครับทุกคนที่ทำแบบนี้นะเพราะว่าไม่มีใครทำอยู่แล้วเพราะช่องปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนน่ะ เอ้ยไม่ใช่ปัญญาอ่อนดิช่องดีๆดิเออนี่นี่หมูนะทุกคนนี่อ่ะ เห็นนะกูดิวไอซีโยนขึ้นฟ้าดิวอ่ะ สามสองหนึ่ง โอ้โห เข้าเลยอะครับ อร่อยอร่อยเดี๋ยวนะที่ต่อเลย อืมโอ้ เดี๋ยวผมมารีวิวหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมาเบิ่งรีวิวนะเออเตาของผมนะก็จะมีอ่า ตะแกรงแล้วคนยี่สิบยี่สิบบาทนะตะแกรงเนี้ยอ่าแล้วก็หนาว ดี ไอ วาย เองนะทุกคนเตาเออ เราจะเอามา ดี ไอ วาย เองนะทุกคน อ่า ดี ไอ วาย แล้วเราก็เอาหม้อหุงข้าวของแม่มานะทุกคนหม้อหุงข้าวแล้วข้างในเนี่ยมันจะมีดินอยู่ ช่องเอาไปเบิ่งข้างในเนี่ยมันจะมีดินเห็นไหมเห็นเนาะ เออข้างในมันจะมีดินนะครับเออแล้วมันก็ นั่นแหละมาเดี๋ยวกินต่อเลย นี่นี่โอ้โห นี่โอ้โห อืม อืมร้อน อันนี้ก็จะทำเองนะครับทุกคนหมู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 มันสันนอกอะครับเอ้ย เออสันนอกติดมันนะทุกคนนี่ มันก็ไม่ค่อยใหญ่มากหรอกครับว่าพอดีคำนะอืมอืม อืม น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มคนนี้แหละครับอืมไม่มีอะไรหรอก น้ำจิ้มไม่ทำเองนะเพราะว่าทำไม่เป็นนะอืม เนี่ย ต่อเลย เฮ้ยตกละตกละเดี๋ยว เฮ้ยมันไปไหนล่ะนี้มานี่ดิ อืม นี่ครับทุกคนโอ้โหอันนี้เยิ้มๆเลยน้ำจิ้มดูโอ้โห อือ จบคลิปไม่เลยว่ะเดี๋ยวคนจะหาว่ายั่วเกินนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะใครที่มาดูใหม่นะก็ อืม แล้วก็ไปเจอคลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับทุกคน อาจจะมาทำนะแล้วผมจะดูก่อนว่ามัน สมควรไหมแล้วมันทำได้ไหมก็โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยว ก่อนจะไป ร้อนปะเนี่ย นี่นะครับตอนใหญ่ๆ อ้าว ร้อนร้อนร้อน นี่ครับทุกคนตอนใหญ่ๆ โอ้โหโอ้ยร้อนร้อน นี่นี่ตอนใหญ่ๆเลยหนึ่งสองสาม อร่อยเกิน คันแล้ว